ครับก็มาถึงร้านขายปูนะ ตรงนี้ทั้งแถบเลย เขาจะ คือซื้อกินแล้วก็กินได้เลยเดินกินได้เลยนะฮะ แบบนี้ฮะตัวอย่าง หลังจากเราซื้อเสร็จเขาก็จะจะต้มให้เลยครับ นะอันนี้คืออุปกรณ์ต้มเขาอันนี้เป็นพอตเป็นหม้อใหญ่ โอเคครับผมจะให้เดินดูเรื่อยๆ อันนี้ก็เหมือนกันครับซื้อตรงนี้จ่ายตรงนี้ นะอันนี้ราคาเขาครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเมนูต่างๆปลาหมึกทอด ปูฮะอันนี้ อันนี้สดสด แล้วก็ต้มมันจะต้มในพอต ควันขโมงนะซื้อตรงนี้กินตรงนี้ ครับ อันนี้สดมากครับ สดจริงๆ ผมก็จะซื้อฮะแต่ตอนนี้ต้องต่อไลน์ก่อน ก็น่ากิน นักเที่ยวเยอะครับมันมีทัวร์ด้วยทัวร์จากเมืองจีนทัวร์จากหลายๆ หลายๆเมือง คนเดินเต็มไปหมดเลยฮะ ครับ อันนี้ผมจะเข้าไปข้างในแล้วก็จะสั่ง นี่เป็น lobster แล้วก็ ครับต้มข้างใน นี่ผมจะ เข้าไปข้างในครับ โอเคครับทัวร์คึกคักเที่ยวสะใจในอเมริกาครับ